นะครับแก่งนี้รับท้านะ
สวัสดีครับผมตอนนี้เขาบอกว่าแก่งสำคัญครับขอบันทึกภาพหน่อยครับ ยังไงนะ
เดี๋ยวไปที่รามก่อนเดี๋ยวเรือจะชนกันเพราะว่าแก่งนี้
อ๋อไปเทียลำ ต้องจำกัดจำกัด คนล่องไปนะเพราะว่ามันค่อนข้างแบบ
หนึ่งสอง ไปไป
ไปเลย
ไป
ไปจัดไปสู้ไหม สู้ไหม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 จะถือเหรอ
เออพี่จะได้เดี๋ยวจะให้พี่ด้วยไง
เหรอ
เออไป
สูงไว้นะ
เออเออเออ
มาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วครับ ยกสูงไว้ยกสูงไว้โอ้โห
สูงสูงสูงแค่ไหนก็ไม่พ้นมันเมื่อกี้ ดับไปแล้วค่ะ
ไม่ดับไว้ไม่ดับไปแล้ว
ได้
จบไปแล้วครับ
ปิดไปแล้วค่ะกล้องมันปิดไปแล้วค่ะ
มันจะดับมันเองมันจะดับมันเอง ไปแล้ว
ยังไม่พายก็
ตอนนี้มีภารกิจใหม่ครับไม่พายหาย กลับไปไม่พายก่อนครับไม่พายทันไหมครับ ไม่พายอยู่ข้างหน้าครับ มาผมจะเก็บมาให้
พี่เกี่ยวไว้ด้วยพี่เอาไป
ไม่พายเราหายครับไม่พายเราหาย ตายไปตายไปตายไปเรื่อยทันแล้วทันแล้วทันแล้ว ออกแรงหน่อยออกแรงหน่อยนู่นอยู่นู่นอยู่นู่นติดอยู่นู่น โน่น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 มาแล้วมาแล้วขยับไว้ นิ่งไว้นิ่งไว้นิ่งไว้อย่ามาเอง ชะลอไว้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  มาเองมาเองมาเองมาแล้วมาแล้ว โน่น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  โน่นโน่นโน่นล้อล้อขวามาแล้วล้อขวามาแล้ว ล้อขวามาล้อขวาล้อขวามาแล้วนี่ นี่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 มาแล้วมาแล้วไม่ต้องลงไม่ต้องลงมาพอดี ไม่ต้องลงไม่ต้องลงมาพอดี
นี่ไม่ตามเก็บคนเลยนะ
แล้วตามเก็บคน
ไม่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  ไม่ไม่ไม่
นี่ไม่พายอยู่นี่ มีสองลำมีสองลำ
เก็บเดินนั่นฝั่งนู้นรองเท้า
ปล่อยคนมาแล้วคนมานี่ คนตกน้ำคนตกน้ำมานี่มานี่มานี่ มานี่มานี่ มานี่มานี่มานี่โอ้ อยู่เฉยก่อนอยู่เฉยก่อนเอาคนก่อนเอาคนก่อน
ผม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 เช็คชื่ออยู่
หันหลังไว้หันหลังไว้หันหลังไว้รอดแล้วรอดแล้วใจเย็น ดูยิ้มไว้ยิ้มไว้ยิ้มไว้หันหลังไว้หันหลังไว้ ล็อกคอไว้ล็อกคอไว้ ยิ้มไว้ยิ้มไว้ยิ้มไว้เอ้ย
ไม่ไม่ไม่ระวังไม้ระวังไม้
ไม้ไม้ไม้หารองเท้าหา หาหา
ใช่เปล่าใช่เปล่าใช่เปล่า ใช่ทีมเดียวป่ะ
ไม่นี่เดี๋ยวม้าของเรา ไม่พาล็อก
ไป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 
เดี๋ยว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 
พี่ยกยกไอ้พอไม่พอหลัง
ชุลมุนวุ่นวายนิดนึงครับ โอเคนะครับปลอดภัยดี